สวัสดีค่ะ พบกับ Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีมีนนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ ตัวไอรินเองนะ ก็ต้องขออนุญาตชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ในการหยิบไพ่แทน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชา รวมไปถึงเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคตเพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้นะคะ เอาละค่ะต้องบอกก่อนว่าการพยากรณ์ในครั้งนี้นะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกว่าบางเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะ ถ้าเหตุการณ์ไหนนะคะที่คุณรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นกับคุณหรือคุณชอบนะคะ คุณก็รับไปเพื่อเป็นคำแนะนำนะคะ ในการดำเนินชีวิตเนาะ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ ถึง 31 นะคะ พฤษภาคมนะ ดวงชะตาของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ขอดูพลังงานโดยภาพรวมก่อนนะคะ การงานค่ะ การเงินนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ เป็นอย่างไร คุณเป็นอย่างไร คิดอะไรอยู่ และจะทำอะไรต่อไปนะคะ คู่ของคุณค่ะ เป็นอย่างไร คิดอะไรอยู่ และจะทำอะไรต่อไปนะคะ สำหรับคนที่โสดนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ถ้าโสดแต่แบบมีคนคุยสถานะค่อนข้างชัดเจนก็ถือว่าดูตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าโสดแบบสถานะยังไม่ชัดเจนแล้วเราคุยหลายคนก็ลองดูนะคะ ว่าคุณคิดว่าอันไหนมันตรงกับคุณ คุณจะเลือกอันนั้นก็ได้นะ บางคนแบบว่าตอนดูไลน์ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวเองควรดูอันไหนนะ ต้องบอกว่า ดวงชะตาโดยภาพรวมของคุณตอนนี้นะคะ คุณเจอเรื่องอะไรให้แบบ สนุกสนานสดใสนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตมีสีสันนะคะ The Sun ค่ะ นี่คือพลังงานโดยภาพรวมของคุณนะ คุณเหมือนกับว่าช่วงนี้มีอะไรให้ทำแบบสนุกอ่ะ คุณไม่ได้เครียดไม่ได้เหนื่อยมากมายนะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่มันเป็นอะไรที่คุณชอบอะรู้สึกว่าคุณแบบเอ้ยใช่เลย ยกตัวอย่างเช่นงานนะ งานของคุณนะคะ คุณแบบเหมือนได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ The Magician เป็นอะไรที่เป็นส่วนผสมนะคะ ที่ลงตัว คุณใช้ทั้งความสามารถนะคะ ใช้ทั้งบู๊ ใช้ทั้งบุญในการคิดงานนะคะ แล้วเหมือนกับ คุณเป็นคนที่ช่วงนี้ทำอะไรก็มีคนรับฟังนะคะ The Hierophant ค่ะ คือเหมือนเป็นคนที่พูดอะไรน่าเชื่อถือในเกี่ยวกับที่ทำงานของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็น เจ้าของกิจการนะคะ หรือทำงานบริษัทนะคะ ช่วงนี้เวลาที่คุณพูดอะไรนะ เขาจะรู้สึกว่าคุณดูมีหลักการ ดูมีเหตุผล แล้วเขาจะรับฟังคุณนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ โอเค ต่อไปนะคะ ไปดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ขอเปิดเพิ่ม1ใบ การเงินนะคะ Six of Wands ค่ะ หรือว่า 6 ไม้เท้านะคะ มองว่าการเงินช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบใช้จ่ายแบบมีความสุขนะคะ ใช้จ่ายแบบ มันไม่ได้แบบติดขัดมีปัญหาอะไรเลยนะ การเงินในช่วงนี้ของคุณนะคะ สามารถ control ควบคุมนะ แล้วก็มีเงินจัดสรรนะคะ ใช้แบบเหมือน ความสุขนะคะ ความสุขเพื่อส่วนตัวของตัวเองเนี่ยได้เลยนะคะ คราวนี้ค่ะในเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะต้องแบบมีเกณฑ์ใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางมากยิ่งขึ้นเนาะ ก็แปลกเหมือนกันนะคะโควิด แต่ว่าอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ The Chariot นะ อาจจะเป็นแบบคุณไม่ได้วางแผนมาก่อนว่าคุณจะต้องแบบไปเจอลูกค้านะคะ ที่อื่นหรือว่าอาจจะมีการแบบเดินทางนะคะ หรืออาจจะแบบใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ก็ขอให้ไม่หนักนะคะ <laughs> แต่ดูแล้วอ่ะแผ่นภาพแรกอ่ะมันไม่ได้มีอะไรน่ากังวลอ่ะ มันเป็นภาพของ คนที่แบบเฉลิมฉลองได้รับชัยชนะนะคะ ดีไม่ดีอาจจะถูกหวยหรือเปล่านะคะ <laughs> สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่นะ หมอนตอนนี้ต่างคนก็ต่างแบบว่า ให้พื้นที่กันและกันนะคะ justice ค่ะ เหมือนแบบให้พื้นที่กันและกันแล้วก็เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ก็ดูว่าพฤติกรรมการกระทำจะเป็นอย่างไรนะคะ ใช้หัวใจและเหตุผลนำทาง ไม่ใช้หัวใจแบบว่าจนไม่มีเหตุผลนะ แล้วก็ไม่ใช้เหตุผลจนไม่แคร์ความรู้สึกของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เหมือนมี balance มีสมดุลในชีวิตนะ สิ่งที่คุณเป็นตอนนี้ คุณอาจจะดูแบบดุๆมากกว่าเขาด้วยซ้ำนะ คุณดูแบบว่า เหมือนอยากที่จะชัดเจนนะคะ King of Swords ค่ะ เหมือนแบบอยาก อาจจะเป็นคุณที่เป็นคนชัดเจนนะคะ อยากบอกว่าคนนี้เป็นแฟนนะคะ อยากให้คนอื่นเห็นว่าความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ คือสมมตินะ ความรักของคุณเนี่ยอยู่ step ที่สมมตินะอยู่ step ที่5นะคะแต่คุณอยากให้มันไป7ไป8แล้วแต่ในขณะที่เขาเนี่ยมองว่า step ที่5ก็โอเคแล้วนะอยู่ในตอนเนี้ยนะคะเขาเป็นSeven of Pentacles นะคะ7เหรียญค่ะเขามองว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้มันค่อยๆไปเรื่อยๆมันค่อยเป็นค่อยไปมันอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องมันอยู่ในเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะแล้วเขาก็เหมือนกับมีความสุขดีกับตอนนี้นะคะเขาเหมือนแบบ มองความรักของคุณกับเขามันไปได้เรื่อยๆแล้วเขาชอบณตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดอ่ะ เขาก็อาจจะแบบ มีความ คิด อยากที่จะทำอะไรอย่างอื่นไปด้วยนะคะมีความแบบ เหมือนไม่ได้แบบไปมีคนอื่นนะคะ คุณกับเขาเนี่ยเหมือน คล้ายๆกันนะความคิดตอนนี้นะคือเหมือนกับนั่นแหละใช้เหตุผลแล้วก็ใช้ความรู้สึกนำทางนะคะซึ่งมองว่ามันเป็น balance ที่ดีมากๆนะทั้งคุณและเขานะคะ อันนี้ตัวคุณนะ อาจจะแบบว่ามีมุมดื้อๆหน่อยนิดนึงนะคะขออภัยนี่ตัวเขานะคะนี่ก็ตัวคุณนะ คือให้เวลาบอกแล้วว่าให้เวลาแล้วก็ให้พื้นที่สเปซของกันและกันนะคะ คุณจะดุกับเขานิดหนึ่งนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นพลังงานที่แบบไป เขาเรียกว่าไปเร่งรัดเขามากอะค่ะมองเป็นแบบนั้นนะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะเหมือนคุณจะเข้าใจอะเหมือนคุณจะรู้ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้อยากเร่งรัดอะไรขนาดนั้นนะคะ The High Priestess นะมองว่าคุณเข้าใจคุณรู้แล้วว่าคุณจะควรจะทำยังไงต่อนะคะโอเคไม่เร่งก็ไม่เร่งนะคะไม่รีบก็ได้ตามนั้นนะว่าไงว่ากันนะคะมองว่าเป็นพลังงานที่ดีนะส่วนในตัวของเขานะคะ เขาเนี่ยก็เหมือนแบบ จะบอกคุณแหละว่าเขาต้องการอะไรนะคะแต่สุดท้ายทั้งคุณและเขาเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันนะคะแต่เพียงแค่เขาอยากให้คุณเนี่ยเห็นเท่านั้นเองเนาะว่าเขาเนี่ยมี เป้าหมายในชีวิตมีอะไรที่จะทำอย่างอื่นด้วยนะคะแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะเขาก็อยู่กับคุณนั่นแหละนะคะEight of Wands นะคะหรือว่า8ไม้เท้านั่นเองมองว่าพลังงานความรักของพวกคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอาจจะไม่ได้หวานชื่นกันมากแต่มันก็เหมือนกับค่อยเป็นค่อยไปแล้วรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีทั้งนั้นนะคะโอเคไปดูในเรื่องของคนโสดกันบ้างนะคนโสดเป็นอย่างไรค่ะคิดอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปนะคะ คนโสดตอนนี้แอบมีความแบบว่าหวั่นไหวนะคะแอบมีมุมหวั่นไหวนิดๆหน่อยๆนะแม้คนข้างนอกเห็นว่า ฉันจะไม่ได้ เป็นคนที่ คิดเยอะคิดมากอะไรนะคะแต่แอบมีมุมแบบนั้นอยู่นะ Queen of Swords นะคะยังมีความแบบลังเลนิดๆนะ แต่ถามว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่นะคะอยากมีครอบครัวนะอยากชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งอยากที่จะสร้างครอบครัวแล้วตอนนี้อยากที่จะเหมือนกับเจอใคร แล้วแบบเข้ามาทำให้ฉันเนี่ย รู้สึก ครอบครัวที่ฝันไว้ที่วาดหวังไว้จะเกิดขึ้นไหมนะคะดูหน่อยว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ยมีโอกาสไหมที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ คุณอาจจะมาตรฐานสูงหรือเปล่า คุณอาจจะมาตรฐานสูงจนเกินไปจนเลยแบบรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลานะคะอาจจะอยาก พักไว้ก่อนนะอยากมีครอบครัวนะใจนึงก็อยากพักนะคะ เหมือนคุณจะเหมือนใช้ชีวิตแบบมีสมดุลนะคะ ความรักก็อยากมีนะแต่ว่างานเงินก็อยากทำตอนนี้ชีวิตกำลังแบบว่ามีความสุขนะ กับงานกับเงินก็ไปได้ดีนะคะก็เลยมองว่าคุณจะ ไม่ได้ไปโฟกัสกับความรักอะไรมากมายนะคะก็จะเหมือนกับมี balance ให้กับชีวิตของตัวเองอะนะคะมองว่าเป็นพลังงานที่ดีด้วยซ้ำนะโอเคไปดูว่าแผนภาพพระพิฆเนศอยากบอกอะไรกับชาวราศีมีนนะคะ ไรค่ะ แล้วก็ blessing นะคะแผนภาพนี้นะกำลังจะบอกให้คุณเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้าค่ะแผนภาพนี้กำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่สิ่งที่คุณคิดอยู่นะคะจะประสบความสำเร็จนะอย่างเช่นในเรื่องของการงานนะคะคุณมีแผนการอะไรไว้ในหัวนะทำเลยนะคะในเรื่องของการเงินนะ ก็เหมือนกับจะสอดคล้องกับเรื่องของงานนะคะงานดีเดี๋ยวเงินก็ตามมาเนาะนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณมีโปรเจกต์อะไรอยู่ในหัวนะให้ทำเลยนะคะเรื่องงานของคุณนะลูกค้าหรือว่าแผนงานอะไรใหม่ๆให้รีบทำเลยไม่ต้องรอช้านะคะ เพราะอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชานะคะหรือถ้าใครนับถือพระพิฆเนศนะคะท่านจะอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จค่ะคุณจะได้รับการ อวยพรนะคะให้กับงานของคุณให้ประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปนะคะไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดนะคะ หรือว่าคุณทำงานอะไรอยู่นะ ให้คุณเนี่ยตั้งมั่นในงาน ให้คุณเชื่อมั่นว่าถ้าเป็นสิ่งที่ดีงาม ถ้าคุณกำลังจะทำอะไรเพื่ออนาคตของคุณเองนะคะ ท่านจะสนับสนุนคุณ ท่านจะอวยพรคุณนะคะ และนี่ก็เป็นพลังงานทั้งหมดของชาวราศีมีนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ อะไรที่แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้มีหน้าที่การงานการเงินความรักนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ